สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้เราจะมาห่อข้าวต้มใบมะพร้าวให้กับแม่แม่ FC ได้ดูนะคะห่อข้าวต้มผัดใบมะพร้าวนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ต้องขอประทานโทษนะคะ ใบมะพร้าว ข้าวเหนียว กล้วยสุก
กูจะไม่บี้เลย
นี่มาดูวิธีทำนะคะ ตอนนี้ควานโอ๊ตมาแล้ว ลืมบอกไปนะคะว่าวันนี้เราห่อข้าวต้มงานอะไร งานอะไรควานโอ๊ต นี่ถามแล้วไม่ตอบ พรุ่งนี้จะเป็นประเพณีบุญข้าวจีนะคะ บุญเดือน3ของ คนภาคอีสานนะคะ พรุ่งนี้ก็ตรงกับวันพระพอดีนะคะพรุ่งนี้ ชาวบ้านบางหลังคาก็ห่อข้าวต้มนะครับ บางคนก็ ห่อขนมเทียน แต่วันนี้แม่ควานจะมาห่อข้าวต้มผัดใบมะพร้าว ถามก็ไม่ยอมคุยด้วยควานโอ๊ต แล้ว นี่นะคะเราต้องรีดให้เข้ากัน เพื่อที่ไม่ให้น้ำเข้า นี่มีคนแอบดูด้วยนะคะ ตามด้วยเชือกฟาง มัด พันรอบข้าวต้ม นี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ควานโอ๊ตมานี่หน่อยสิมาทักทาย FC หน่อย อยู่บ้านสองคนเหมือนอยู่คนเดียวนะคะนี่ถามก็ไม่พูด
มันจะไม่ไหม โอเคเลย
นี่เสร็จแล้ว
นี่ครับกินข้าวครับนี่
<laughs>
ข้าวเที่ยงครับ
นี่ได้เยอะแล้วนะคะนี่ กินข้าวเที่ยง มาช่วยห่อก่อนห่อเป็นไหมนี่ เดี๋ยวมาดูความสำเร็จของแม่ควานนะคะ ว่าจะห่อได้ เยอะขนาดไหน ห่อไปห่อมาก็สวยเองนะคะนี่แต่โกนหัวโตก้นลีบ ห่อไปควานออสก็ไม่ค่อยได้กินนะคะนี่ เอาแค่ ข้าวเหนียวแค่กิโลเดียวนะคะนี่1 กิโล ช่วงเย็นนี้จะทำตำเครื่อง น้ำยาขนมจีนด้วย งานประเพณีบุญข้าวจี ประเพณีบุญเดือน3รู้จักไหมควานโอ๊ต เขาไม่คุยด้วยแล้ว รีดรีดรีดอย่าให้น้ำเข้าเวลาเราไปต้มนะคะ กะทิกล่องเพราะว่ามะพร้าวเป็นลูกหาไม่ได้นะคะต้องใช้กะทิกล่อง กะทิกล่องไม่ค่อยอร่อยเหมือน มะพร้าวเป็นลูกนะคะมะพร้าวเป็นลูกจะอร่อยกว่า ควานออดห่อเป็นไหม อยู่บ้านคนเดียวนะคะนี่อยู่สองคนเหมือนอยู่คนเดียว เสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่เหลือไม่เยอะ เหลือประมาณ5 อัน 6 อัน FC ท่านไหนห่อเป็นบ้างเนาะ ช้างอยู่ไหนควานโอ๊ต
อยู่เชียงใหม่
อ๋ออยู่เจียงเมนะคะช้าง วันนี้ก็ไปตัดอ้อยมานะคะถึงบ้าน 11 โมงกว่า รีบมานั่งห่อข้าวต้มกลัวไม่ทันนักเรียนเลิก เรียน เดี๋ยวมาดูความสำเร็จนะคะว่าจะได้ทั้งหมดกี่อัน พรุ่งนี้วันพระนะคะพรุ่งนี้ ไปที่หมู่บ้านจะไปใส่บาตรที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะ ง่ายไหม ง่ายไหมคะแม่แม่ FC ชอบเวลาเอาไปย่างนะคะ จะอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จว่าจะได้เยอะขนาดไหน ต้องขอตัวทำงานก่อนนะคะ โอ้กินข้าวกับอะไร ข้าวผัดลูกกับแตงโมแซ่บบ่
พออยู่ได้
<laughs> มาดูบักขี้ดื้อนะคะนี่บักขี้ดื้อ พอไม่มีหญ้ามีอ้อยกินก็จะพากันอยู่แบบนี้นะคะ เงียบมากเพราะแก้มบุ๋มไม่อยู่แก้มบุ๋มไปโรงเรียนจะเงียบมากเลยนะคะ โอ้โคกกินข้าวต้มไหมโอ้โหยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะแบ่งให้ ช้างก็กินเป็นเหมือนกันนะคะนี่ข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัด ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ควานขอตัวไปห่อข้าวต้มให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยขนาดไหนติดตามกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ